เปิดตัวไมค์รุ่นใหม่จาก River Acoustic นะครับ KM วัน นะครับ จุดเด่นของไมค์ตัวนี้ก็คือเรื่องของความคุ้มค่ามากๆนะครับ ด้วยงานประกอบอะไรต่างๆนะครับ เรียกได้ว่าไมค์ตัวนี้เกิดมาเพื่องาน Professional Audio เลยนะครับ เอาไว้ใช้งานเครื่องเช่าออกงานคอนเสิร์ตอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผม ราคาเนี่ยแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ ในเรื่องของรูปทรงน้ำหนักการจับถือนะครับ ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยครับผม หัวไมค์ตัวนี้จะเป็นแคปซูลแบบ dynamic polar pattern แบบ cardioid และที่สำคัญนะ ดูนี่ อ่า ตัวนี้คือฟังก์ชัน shock mount ครับ การแรงสั่นสะเทือนเนี่ยไปส่งผลต่อ voice ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวช่วยซับแรงสั่นสะเทือนนั่นเอง โดยที่อุปกรณ์เสริมนะครับที่มีมาในกล่องก็จะมีแค่ holder นะครับผม ตัวนี้ก็สามารถเอาไปใส่กับขาไมค์ได้เลยแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงกัน เดี๋ยวผมจะทดสอบเทียบกับไมค์รุ่นที่ขายดีอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็คือ SENNHEISER XS1 ครับ เดี๋ยวลองไปฟังเสียงกัน พอเริ่มทดสอบกันที่ไมค์ SENNHEISER XS1 ก่อนนะครับผมที่ให้เสียงในโทนสว่างใสนะครับผมทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทีนี้ลองสลับมาที่ไมค์ River Acoustic กันบ้างนะครับ KM วัน ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทดสอบสวัสดีครับ ทดสอบจะสังเกตได้ว่ามีเสียง low ที่ค่อนข้างหนามากๆนะครับ แต่ยังให้character ความใสนะครับ คล้ายๆ Sennheiser อยู่นะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือ Sensitivity ของตัวนี้ค่อนข้างดีมาก ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทดสอบสวัสดีครับ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า